สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้แม่มาชวนทำผัดดอกหอมหมูหมักค่ะคุณผู้ชม วิธีทำง่ายๆเลยนะคะ ก็จะได้ผัดดอกหอมที่มีประโยชน์นะคะ หน้าตาน่ากินด้วยเนาะหมูหมักก็เป็นวิธีหมักง่ายๆหมักแล้วใช้เลยนะคะ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากค่ะ เราไปทำพร้อมๆกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้แม่จะมาชวนทำผัดดอกหอมค่ะ ผัดดอกหอมหมูหมักนะคะ อันนี้หมูที่เมย์หั่นชิ้นไว้เนาะยังไม่ได้หมักเดี๋ยวเรามาหมักพร้อมๆกันเลยค่ะ หมักแบบแม่นี่เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดเลยนะคะ หมักที่เขียงเลยก่อนที่เราจะ ไปปรุงนะคะ ใส่น้ำตาลทรายนะคะ ใส่ผงปรุงรส ไปเท่านี้ก่อนเดี๋ยวตอนผัดเราจะใส่เพิ่มใหม่ ใส่น้ำปลานิดหน่อย ใส่น้ำมันหอย เพื่อให้หมูเรามีรสชาติก่อนที่จะไปโดนความร้อนนะคะ เสร็จแล้วเราทำกินเองใช่ไหมเราก็ใช้มือนี่แหละค่ะนวดเลยบนเขียง เพราะว่าเราทำเสร็จเราก็ต้องล้างเขียงอยู่แล้วใช่ไหมคะ เราใช้ของเราแค่ที่บ้านเราเนาะ เดี๋ยวจะมีดราม่าว่าทำไมไม่ทำให้เรียบร้อยเนี่ยค่ะก็ลองทำให้ดูว่าเราไม่ต้องใช้อุปกรณ์เยอะ เราก็สามารถทำได้ จากนั้นนะคะเราก็จะมาเปิดไฟเลยค่ะเตรียมผัดกันเลย โอเคเราก็จะไปจับภาพที่กระทะกันนะคะ มันมีน้ำมันในกระทะเนาะ เราออกก่อน มันมีน้ำในกระทะพูดผิด ก็ตั้งไฟให้ร้อนก่อนนะคะ น้ำมันร้อนแม่ก็ใส่น้ำมันไปเนาะแล้วก็ ใส่กระเทียมลงไปผัดให้หอมนะคะเจียวกระเทียมให้หอมก่อน กระเทียมสับหยาบๆนะคะ กระเทียมเราก็สุกแล้วนะคะคุณผู้ชมก็เริ่มเหลืองตามขอบๆแล้ว แม่ก็จะเอาหมูที่เราหมักไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ หมักแล้วก็ทำเลยนะคะ หมูเรามีรสชาติอยู่แล้วเนาะ เราก็ยังไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่ม กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ ผัดให้หมูสุกก่อนนะคะ ตอนนี้แม่จะเติมน้ำนิดหน่อยนะ เพื่อเพิ่มความนุ่มให้หมูหน่อย แล้วก็จะใส่ผักลงไปเลยค่ะ ฤดูกาลนี้ดอกหอมอร่อยนะคะ เปิดไฟแรงได้เลยนะคะ แม่ชอบผัดดอกหอมที่สุกๆนะ แม่งเขาจะแสบๆเผ็ดๆเนาะ เขาเรียกเผ็ดไหมบ้านเมย์เรียกว่าเผ็ดนะ มันจะแสบๆมันจะยังไม่หวานอ่ะ ถ้าเกิดสุกแล้วเขาจะหวานดีเลยนะคะ เขาก็จะยุบลงหน่อยนะ ก่อนเขาจะสุกเนี่ย พอเขาเริ่มร้อนดีแล้วเมย์ก็จะปรุงรสนะคะ เพิ่มน้ำตาลหน่อยนะ จากที่เราหมักหมูแล้วก็ใส่เพิ่มไปอีกหน่อย ใส่ผงปรุงรสนะคะ ซีอิ๊วขาวหน่อยเนาะ เพิ่มความเค็มและหอม ซอสหอยค่ะ น้ำปลาหน่อย น้ำปลาไม่ต้องเยอะมากนะ เดี๋ยวจะเค็มเราชิมก่อนเดี๋ยวใส่เพิ่ม รสชาตินี่เอาตามที่เราชอบนะคะคุณผู้ชม ชอบเค็มก็ใส่เค็มเยอะ ชอบหวานก็ใส่หวานเยอะเนาะ เอาตามที่เราชอบเลยค่ะ ผัดตามที่คนอื่นชอบเราก็ไม่อร่อย ผัดตามที่เราชอบค่ะ เราชอบรสไหนก็ใส่รสนั้นเลย มันไม่มีเค็มไปจืดไปหวานไปสำหรับรสที่เราชอบ แต่ละคนก็ชอบไม่เหมือนกันนะ คนไม่ชอบเค็มเห็นแม่ใส่เยอะก็จะเอ๊ะเค็มไปหรือเปล่า คนชอบเค็มก็จะว่ามันจืดไปไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะ นี่ค่ะ น่ากินไหมคะ เดี๋ยวชิมหน่อยนะ รสชาติได้ที่เลยค่ะ เค็มอร่อยหวานพอดีนะคะ ผัดกระทะนี้ออกเค็มนำนะคะ เค็มนำหวานจากน้ำตาลแล้วก็จากดอกหอมด้วยนะคะ ดอกหอมก็จะหวาน นี่ค่ะ ได้ผัดดอกหอมกระทะใหญ่เลย ผัดดอกหอมหมูหมักนะคะคุณผู้ชม น่ากินไหมคะ เดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆนะ นี่ค่ะ น่ากินไหมคะ เดี๋ยวรอให้ดอกหอมเราสุกกว่านี้อีกหน่อยนะคะคุณผู้ชม ให้เขาสุกทั่วๆเนาะ แล้วก็จะหวานหอมอร่อยเลยค่ะ ถ้าเกิดมันไม่สุกก็จะเหมือนเรากินหอมแดงอะค่ะ ก็จะแสบๆหน่อยนะคะ ใครอยากได้เผ็ดก็สามารถหั่นพริกใส่ลงไปได้นะคะ ใส่ตอนที่เราเจียวกระเทียมอะค่ะ ก็จะหอมๆ นี่ค่ะ ต้นหอมเราก็สุกแล้ว เขาก็จะเขียวๆใสๆอย่างนี้นะคะคุณผู้ชม นุ่มๆหน่อยเนาะ ค่ะ เราก็จะมาตักใส่จานเสิร์ฟกันเลย เป็นราคาที่ต้นทุนไม่แพงนะคะคุณผู้ชม ดอกหอมนี้ 20 บาท กระทะนี้ หมูประมาณขีดกว่าๆเองค่ะ หมูแม่เอ๋ซื้อ ใส่ตู้เย็นไว้เนาะ ซื้อเป็นกิโลใส่ไว้นะคะ เวลาเรากินก็มาแบ่งกินเนาะ นี่ค่ะ ใครชอบหมูเยอะก็ใส่เยอะ ชอบน้อยก็ใส่น้อย ต้องใส่ตามที่เราชอบกินนะคะคุณผู้ชม ถ้าเราไม่ชอบหมูเราใส่เยอะมันก็จะเสียของเนาะ นี่ เห็นไหมคะ หน้าตาน่ากินไหมคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชมคะ ผัดดอกหอมหมูหมักของแม่เอ๋ค่ะ หน้าตาน่ากินไหมคะ วิธีทำง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ แค่เราเจียวกระเทียมเนาะ ผัดหมู หมูหมักถ้าอยากให้นุ่มกว่านี้นะคะ คุณผู้ชมก็ทิ้งระยะไว้สัก 20 นาทีก็ได้ค่ะ แต่ว่าแม่เอ๋ทำเลยเนาะ ก็ทานได้เหมือนกันค่ะ ก็รสชาติหมูก็จะอร่อยนะคะคุณผู้ชม ลองดูนะคะ ผัดดอกหอมนะคะ เป็นเมนูที่มีประโยชน์อีกเมนูหนึ่งเนาะ ถ้าชอบคลิปของพวกเราแม่เอ๋ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามช่องครัวแม่เอ๋เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ